สวัสดีครับพี่น้องนะครับ อีกจะคลิปอีกจะคลิปนะครับซื้อไฟแล้วก็มาซื้อผ้าม่าน นะครับเดี๋ยวหาผ้าม่านไปใส่ห้องครับพี่น้องนะครับใส่ผ้าม่าน มีรวยแล้วก็จมอยากได้ผ้าม่านคือกัน <laughs> สิได้เอาให้ไม่รวยพร้อมนะครับแล้วอยากได้ผ้าม่านคือกัน นะครับเดี๋ยวเขาไปเลือกเบื้องผ้าม่านครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องเลือกเบื้องผ้าม่านครับ อยู่ เลิงนกทานะครับพี่น้องนะครับ ซื้อผ้าม่านไปใส่หน้าต่างครับพี่น้องนะครับเราจะเอาแบบกรองแสง ที่ได้งามเนาะ ที่ยาวเถอะ เอาแบบกรองแสงพี่น้องนะครับบ่ให้แสงเข้าได้
มาไหนพี่
อัน ผ้าม่านครับ
ม่านแบบไหนประตูหรือหน้าต่าง
<laughs> ใส่หน้าต่างครับ
หน้าต่างเป็นทรงไหน บานเลื่อนบาน
บานเลื่อน
บานเลื่อนสองช่องบ่
แม่นครับบานเลื่อนสองช่อง
บานสำเร็จนี่เนาะพี่
แม่นครับ
ถ้าบานสำเร็จต้องใส่เป็นรุ่นสั้นก็ได้หรือว่าพี่มักยาว
มักยาวครับ
มักยาวจะมีรุ่นเมตรห้าสิบสองเมตรแล้วก็สองเมตรห้าสิบ ถ้าเป็นรุ่นเมตรห้าสิบมันจะเป็นรุ่นนี้ แล้วก็จะมีรุ่นสองเมตรห้าสิบพี่ใช้เป็นแบบสูงเลยบ่จะเป็น
สูง สูงเลยสูงเลยเท่าอันอันอันตัวสูงนะเท่าใดนะ
ถ้าตัวสูงนี่จะอยู่เซตละสองพันพร้อมอุปกรณ์ สองพันนี่คือว่าผ่าสองผืนตัวอุปกรณ์พร้อม
ต่อบาน
แม่นครับต่อช่องหนึ่ง
ใช่ไหม แล้วอันนี้เด้อันอันสั้นนี่
ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าใส่ผ้าเป็นผ้าสองผืนครับตัวอุปกรณ์จะตกอยู่เซตละแปดร้อยห้าสิบ
เส้นละเส้นละเส้นละเท่าใดก็
ตัวนี้จะตกผืนละสามร้อยห้าสิบ ถ้าถือลงมาอีกมันจะเป็นรุ่นสี่พับ สี่พับรุ่นนี้ผืนละสองร้อย
อันนี้ยาวเท่าใดนี่
สูงเมตรสามสิบครับ
เมตรสามสิบ
ตัวนี้จะอยู่ผืนละสองร้อย ถ้าส่วนหาพับ ตัวนี้ อยู่ผืนละสามร้อย
กรองแสงเนาะแบบแสงบ่เข้าห้องมันบ่
แม่นครับ แล้วก็จะมีรุ่นนี้รุ่นนี้จะถือผืนละร้อยสามเก้า เป็นสามพับ แต่อยากได้เป็นสีเทามันจะมีเทาตัวนั้น มันจะเป็นเทาเข้ม
อันนั้นสองสองเมตรเท่าใดก็สูงนะ
สูงสองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบ
นะครับ มันจะมีสองเมตรห้าสิบแล้วก็รุ่นสองเมตรถ้ารุ่นสองเมตรมันจะอยู่เซตละ ตัวสองเมตรอยู่เซตละพันห้าร้อย
สองเมตรบ่
แม่นสองเมตรจะอยู่ฝั่งนี้
ตั้งนี่บ่ พาพี่น้องมาซื้อผ้าม่านครับพี่น้อง นี่แม่นบ่สองเมตรบ่
แม่นครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสองเมตร
เซตละพันห้าแม่นบ่
แม่นครับพร้อมอุปกรณ์เลยผ่าสองผืน
อันนี้คือหน้าต่างกว้างเท่าใดเราก็ใส่ได้แม่นบ่
หน้าต่างเขาเป็นบานเลื่อนสองช่องเขาใส่สองผืนได้หรือว่าถ้าอยากใส่ผืนเดียวก็ใส่ได้ครับเพราะมันปิดได้อยู่แล้ว
แม่นบ่
มันอยู่
มีมีสีส่ำนี้ติ
แม่นครับถ้านอกนั้นถ้าพี่อยากได้สีอื่นก็ต้องสั่งตัดเอา
แม่นบ่
แม่นเพราะว่ามันสั่งน้อยหลายบ่ได้ตัวประตู
อันนี้หน้าต่างแหมสิใส่หน้าต่างแหม
แม่นพี่จะใส่หน้าต่างก็ได้ แล้วแต่พี่เลย
แสงบ่เข้าแม่นบ่
แม่นครับตัวนี้จะเข้าอยู่ครับ
ตัวนี้เด้
รุ่นรุ่นนี้จะกันแนวนิดนึงแต่ว่าถ้าบ่แสงบ่เข้าเลยเขาต้องสั่งตัดเอาใหม่ ก็อยู่เส้นละพันหาคือเก่า
โดนบ่
ถ้าด่วน ด่วนผมก็ด่วนให้ได้ประมาณสามหมื่น
สามมื้อบ่คือคืออันที่แขวนอยู่นี่แสงเข้าได้เบิดเลยแม่นบ่
แม่นครับตัวนี้เป็นงานขาย คือว่ามีของให้แล้ว
อืม
บ่สั่งก็ได้พวกนี้ แต่ว่าส่วนประตูมันจะมีตามลายพวกนี้คือกัน สีแดงนี่ก็มีมีเท่าเป็นนี่แล้วก็เท่านี่ก็มีประตู ออกน้ำตาลม่วงเงินก็มีแต่ผมไม่ได้โทษซื้อมันหลาย ถ้าอยากใส่เป็นใส่นั่น ถ้าใส่นั่นเขาใส่ผ้าพื้นเดียวเลยก็ได้แต่ว่าหน้าต่างบานสำเร็จช่องละพื้นละพื้นเลย
เพราะว่ามันมันมันแดดพร้อมหั้นนะห้อง
มันกว้างตัวนี้จะกว้าง เขาใส่ช่องละพื้นได้ครับ
แม่นบ่แต่แดด แดดเข้าได้อยู่ติ
ถ้ามันแดดแห้งเขาก็ใส่เป็นผ้าตัวนี้ เรียกว่าผ้าสีเทากัน เป็นเทาตัวนั้น
เท่าตัวใด
ผ้าตัวนี้มันจะกว้างคือว่ามันได้ ถ้าใส่ล่างเข้ามาแล้วมันจะตกอยู่ประมาณเมตรห้าสิบเซนต่อช่องหนึ่ง
ตัดบ่ได้ตินี่
ตัดได้คือกันครับ
อืม
พี่เอาสูงซ้ำใด
ก็สองเมตร
เอาสูงสองเมตร
แม่น
ได้คือกันสั่งใหม่เลยเดี๋ยวผมสั่งใหม่
มันก็สามมื้อแม่นบ่ก็สิก็
ก็แม่นถ้ามันสั่งมือนี่ สี่โมง มืออื่นมืออื่นเขาส่งของมือหื้อหอด พอจะเร่งจะเร่งให้นะครับ
อืม
ส่วนสีนั้นพี่เลือกได้
เอาแบบเอาแบบเอาแบบกรองกันกรองแสงคักคักเลยนั่นนะ
แต่ว่า เอากองแสงครับเอาในแคตตาล็อกเลยครับ เป็นผาตัวนี้ ผาลิน ถ้าเป็นสีเผือกอะไรกันจะมีพวกลายนี่
ก็เซตละพันห้าคือกันแม่นบ่
แม่นครับเลือกสีสั่งกันเลยเดี๋ยวผมสั่งให้ แต่ว่าถ้าแม่นจะเอาหนาแห้ง แบบกันแสงร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นผาเคลือบ
อุ๊ย
มันไม่ค่อยสวย
เพราะอันนี้คือผ้าแม่นบ่
แม่นครับ
ข้อยสิเอาสีใดล่ะบัด <laughs>
<laughs>
เอาข้างล่างนี่คืออิหยังข้างล่างนี่ก็แม่นบ่
ตัวนี้มันเป็นลายครับ
อ๋อ
แต่ว่าลายบ่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันมันมัน มันบาง มันจะออกบางกว่าแต่ว่าสีพื้นมันจะมีสีพื้นนี่จะเป็นตัวนี้แล้วก็จะมี
อืม
เป็นสีตัวนี้
อ๋อๆๆๆ
ตัวนี้จะเป็นลายดาวแต่ว่าผ้าหนาคือกัน
อ๋อ
มันมีหลายลายครับ แล้วก็มีลายออกลายดอก แต่ว่าติดลายที่ขายดีสุดเป็นลายนี้
เออมันก็ลายงามตั่วล่ะ
ผ้ามันหนา แม่นหนาแรง เพราะว่าตัวนี้ มันส่วนมากเขาจะใช้ใช้ใช้เป็นสีเทาหรือสีนี้ ตัวนี้
ที่เขาใช้แม่นบ่
แม่น ใช้หลายสุดก็เป็นเทา
มัน
แต่ว่าพี่อยากเบิ่งเนื้อผ้านั้นเทาอะมันจะเป็นเทาถ้าเป็นเทาสีพื้นเดะ
อืม
จะเป็นเทานั้นเลย
ตัวนี้บ่สีเดียวกันนี่บ่
ตัวนี้น้ำตาล น้ำตาลนี่สวย เพราะว่าถ้าเราสั่งตัดใหม่นี่ผมจะได้ให้เขาเฮ็ดสายรวบให้นำเลย มันจะได้สายรวบมานำมันจะได้แถมสายรวบให้นำเลยนะถ้าแม่นเราซื้อถ้าแม่นเอาจั่งซี้สายรวบผมจะบ่มีให้
อืม ครับ ครับครับ
มันต้องได้ซื้อต่างหาก
อืมๆๆครับครับ เอาสีใดน้อบาดนี้
<laughs>
สีอั่น ออกออกออกสี
สีแดง
สีอั่นนี่แหมออกสีนี้มีบ่
เทา
ไม่ไม่อีก
แดง
แม่น
แดงมันมีแต่ของกำมะหยี่ไหม ถ้าผ้ากำมะหยี่บ่แนะนำให้ใช้เลย
แม่นบ่
ออกแดงมันมีเลยเด้อพี่ แดงมันจะมีแต่ผ้าเนื้อนี่
แม่น แต่ว่ามันบาง แม่นบ่
แต่ว่าเป็นผ้าสองหน้า
มันกรองได้บ่
ผ้าสองหน้าคือกัน
แดดมันเข้าบ่
เขานิดนึง เพราะว่ามันบ่ทอผ้ามันทอบ่ถี่ มันยังทอห่างอยู่ครับ มันยังเข้าได้อยู่ นี่รุ่นนี้สองสูงสองเมตรแล้วพี่จะเอาอันนี้ไปใส่เบิ่งบ่
ไปใส่เบิ่งบ่ถูกใจก็เอามาคืนเด้อ
บ่ถูกใจพี่ค่อยโทรบอกผมว่าพี่จะเอาสีในนี่ เดี๋ยวผมสิตัดให้
แม่นบ่
ถ้าแม่นจะใส่เอาตัวนี้ไปใส่เบิ่งมันมีของให้อยู่แล้วครับ ถ้าว่าไปใส่หน้าต่างสองช่องเราใส่เป็นผ้าสองผืนหรือผืนหนึ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับเราใส่เลยตัวนี้ แต่ว่าถ้าเราสั่งตัดนั่น เราไปเฮ็ดเป็นหกพับ มันจะงามกว่า
แม่นบ่
ตัวนี้จะเป็นห้า
อันนี้มันจักพับนี่
ตัวนี้เป็นห้าครับ
สีนี่ล่ะ <laughs> จั่งว่าสีนี่ล่ะอยากได้สี
สีแดง
สี
สีแดงบ่มีเลยครับแดงมันจะมีอีกเล่มหนึ่งแต่ว่าผ้ามันบางกว่ากันเด้
แม่น ผ้ามันบางติ
แม่น แดงจะมีมาเล่ม ผ้ามันจะออกบางกว่า
อ๋อ ผ้ามันบางแต่แต่ถ้ามันบาง
แต่ว่ากันแสงคือกัน
กันแม่นบ่
มันจะเป็นผ้าเนี่ยนี่ ตัวสีกลม
กันแสงบ่
กันแสงคือกัน ทึบปิดกระทึบคือกัน
แต่ว่าแสดงว่าตัวนี้ก็ใช้ได้เลยแม่นบ่ตัวนี้เกาะกันแสงบ่
เนี่ย ตัวนี้เมตรหกสิบ
กันแสงบ่
ที่ไปจับเนื้อผ้าเลย
เพราะอันบ่เน้นเนื้อผ้าดอกเน้นเน้นที่ว่ากัน กันแสงเข้าจั่งซี้นะ ถ้าถ้าแสงบ่เข้าก็คือ
บ่เข้าครับ
บ่เข้าก็คือโอเคนะ อันนี้สีกรม
แม่น
มันสิเข้ากันบ่ล่ะกับห้อง
พี่ก็พี่อยากได้สีแดงพี่ก็เอาตัวนี้เลยก็ได้เดี๋ยวผมตัดได้ไหม ตอนมันเหลืองานเศษผม
เหลือเหลือแค่นี้แม่นบ่
ไปติด แม่นตัวนี้เศษเหลืองานแค่นี้ ดอกนั้นมันเหลือหลายอยู่มันเหลือแค่พื้นเดียว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สูงเมตรหกสิบมันงานที่เพิ่นสั่งเข้าบ้านแล้วนะเอาไปสีแดงมันมีหลายลาย
อืออือ
มีลายอีกลายหนึ่ง
อืม
อีกลายหนึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าคือก็คือ กันแสง
แม่น
แน่นอนเนาะ
แม่นครับ
บ่เข้าแน่นอนเนาะ
บ่เข้าครับ เพราะผมไปติดให้ลูกค้าอยู่ เพราะแต่ว่าส่วนมากลูกค้าจะใช้เป็นสีสีนี่หลายกว่า
อืม
พวกสีเทา ถ้าพี่จะใส่สีแดงก็เลือกลายได้เลยมันก็มีลายนี้ กับลายนี้ อีกลายหนึ่งจะเป็นลายแบบนี้
เอาเอาลายนี้ก็ได้
เอาลายนี้เนาะ
แม่นสองชุด
เอาสองชุด
สองชุดกับ กับบานบานน้อยอีกบานหนึ่งแหม
มันหน่อยแบบไหนหน้าต่าง
แม่นหน้าต่างแบบพัก
หน้าต่างโตสูงสองเมตรนี่
บานกระทุ้ง
สองเมตรเนี่ยเอาสองชุดเนาะ
แม่น
แล้วก็หน้าต่างแบบสั้นแบบนี้
แม่น
เอาอีกชุดหนึ่ง
แม่นเอา
ได้ครับ
มัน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 มีบ่สีนี้
นี่ครับก็จะได้ตัดผ่าให้เทียวเดียวเลย
แม่นเอาก็เอาเอาเอานี่แหละ
ครับเดี๋ยวจะตัดให้เลย
ก็คือมันเอาผืนผืนเดียวมันมันบ่กว้างดอกบานนี่
หน้าต่างหน้าต่างจะได้ผ่าพื้นเดียวบ่
แม่นเพราะว่ามันเป็นบานกระทุ้งบานเดียว ข้างหน้าแหม
สูงจักเมตรเหรอ
เอา ส่ำนี้ก็ได้ดอก
ซ้ำนี้ได้ไหมเอาพื้นเดียว
แม่น แม่นผืนเดียว
คือว่าใส่เขาเป็นสองพื้นหลอด
มันมันกระทุ้งเดะบานหมายถึงว่าหมายถึงว่ามีมีแค่บานเดียวเนี่ย
บ่
แม่น
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเขาตัดให้
ต แต่ว่าอันอีกไอ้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 สองจุดนี่จั่ง สองผืน
ใส่ยางละสองตัวนั้นเป็นสี่พื้น
แม่นสี่ผืน
ครับ
ก็คือสองชุด
ครับ
แล้วก็มันมันมีบานกระทุ้งบานหนึ่งไง
ได้ครับได้เดี๋ยวผม
แม่น
ตัดให้ตัวนี้เนาะ
บานกระ แม่น
ได้ครับ
เอาเอาตัวนี้
เดี๋ยวขอเบอร์โทรไปนะครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด เก้าสี่เก้า หนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับเดี๋ยวโทรศัพท์เครื่องนั้นวางอยู่ในรถเดี๋ยวผมไปเบิ่ง
ครับครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาผืน เอานี่ไปให้ เอาไปก่อน
ตัวไหน
จักสองชุด อันนี้ขายเป็นผืนบ่
นะครับตัวนี้จะอยู่พื้นละร้อยสามเก้า ถ้าพี่จะเอากันแสงกันใส่เป็นผ้าสีเทา
สีเท่านี้บ่
ไม่อันกันแสงในร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ผืนละเท่าใดก่อนนี่
ร้อยสามสิบเก้าบาท
อันอันนี้กำมะหยี่บ่
ตัวนี้มันจะเป็นผ้าพิมพ์ลายคือครับผ้าจะบาง ตัวนี้ผ้าจะบางกว่า
เอาตัวนี้ก็ได้
กำมะหยี่นี่นะครับ
แม่นสอง สองชุด
เอาสองชุด
อันนี้มันชุดเท่าใดนี่
ตัวนี้มันร้อยสามเก้ามันก็จะตกเป็นสองร้อย
พร้อมพร้อมอุปกรณ์
เอาสองชุดเอาผ้าหุ้มก่อนนอน
แม่น ว่าแต่ว่าสีนี่ก็งามอยู่เด้
แล้วจะสีนี่วะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้ไปห้อยใส่เรือน
แต่ว่าถ้ามันมันบางอีหลีพี่ก็ค่อยสั่งใหม่ก็ได้เดี๋ยวผมเฮ็ดให้ใหม่
ให้
ถ้าว่าอยากได้แดงก็สิเอาแดงให้เบิดหลังเลยสิ
เดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวจั่งสิจั่งสิอั่นโทรกลับมาเปลี่ยนสี
ครับ
แต่ว่าก็คือ
สองร้อยเจ็ดสิบแปด
มันสีนี่บ่ฮึ ที่สั่งมันสิออกสีนี่บ่
แม่นครับต่อสีนี้เลย พี่ใส่ร่างเม็ดห้าสิบเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ไม่แม่นไหน ร่างพี่จักเม็ด หน้าตาพี่จักเม็ด
แต่ว่าอันตัวเขาตัวอันตัวสิเอาไปใส่ตัวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปใส่เมตรห้าสิบก่อน แม่น
เดี๋ยวจะเอาร่างจะร่างเม็ดห้าสิบนะครับ
ครับเอาร่างเมตรห้าสิบตัวนี้แต่ว่าแต่ว่าตัวตัวที่สั่งน่ะคือมันสองเมตร สองเมตรสิบ
มันจะตกไปความร่างมันจะตกไปสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทหรือสี่ร้อยห้าสิบ
ชุด
ชุดละสี่ร้อยห้าสิบความร่าง
เอาสองชุด
สองชุดนะครับ
แม่น
พี่เอาร่างสีไหน
ฮะ เอาร่างนี่ก็ได้ มัน
ดำ ดำ
เออแม่นแม่นแม่นเอาเอาตัวนี้ล่ะแม่นแม่น แม่นบ่ล่ะพี่น้องข้อยคือเลือกเอาสีแดง เดี๋ยวเลือกใหม่ก่อน ไอ้อันนี้มันสีใดในในในแคตตาล็อกเรามีบ่ อยากได้สีนี้ไหมพี่น้อง พี่ครับ อัน เดี๋ยว <laughs> บ่บ่อันที่ผมสั่งในแคตตาล็อกกับพี่เพิ่น
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวผมสิเบิ่งอันถามสีเพิ่นใหม่อีกครับ เลือกสีผ้าครับพี่น้อง
เพราะว่าตัวนี้มันจะอยู่ประมาณเมตรหกสิบเซน ถ้าแม่นเราเอาใส่ล่างแล้วหลุดออกไปมันจะได้ประมาณเมตรหกสิบ
อัน
นี่อย่างนี้มัน
อันแล้วแล้วแล้วพวกนี้มันมันมันจักเม็ดนี่
ก็ได้ครับ
นี่แหละซุมมีอยู่นี่ทั้งผมบ่ค่อยมีเวลาพร้อมนะ ผมก็เลยอยากฟ้าวแหน่จักหน่อยซุมนี้
สองเมตรครึ่ง
ซุมนี้มันกองกองบ่
ตัวนี้ก็กองอยู่ที่นี่สีแดงนี่เมตรห้าสิบความสูง
ไส มันคือสูง <laughs> สูงหน่อย <laughs>
หน้าต่างเสียไปใส่สูงจักเมตร
หน้า หน้าต่างมันก็สองเมตร สองเมตรสิบ
หน้าต่างสองเมตรสิบแล้ว
กว้างไหมกว้าง
กว้างสองเมตรสิบสูงล่ะ
สูงสูงเมตรเมตรกว่านี่แหละ
เมตรเทิง
แม่นมันมันมณฑลเลยแหม จับให้เขาจับเหลี่ยมให้แหม บ่แม่นบ่แม่น
เฮ็ดแบบมณฑลเลย
แม่น
ใส่รุ่นนี้เลยครับ
บ่
ถ้าว่าสองเมตรสิบคูณสองเมตรสิบ
อา
ใส่รุ่นสองเมตรห้าสิบเพราะว่าเราได้ติดขึ้นสูงอยู่ประมาณสิบเซนเนาะนะมันก็จะได้ปิดด้านล่าง มันก็จะเหลืออยู่แค่สามสิบเซนสี่สิบเซนสี่สิบเซนแม่นว่าขึ้น ขึ้นเทิงสิบแล้วก็สิเหลือแค่สามสิบเซนที่ปิดด้านล่าง ใส่รุ่นสองเมตรห้าสิบโลดครับ เซนละสองพันรุ่นนี้
เดี๋ยวเด้อมันมันข้อยมันข้อยเว้าผิดบ่สองเมตรสองเมตรมันสูงเดะ
สูงเด้สองเมตร
เมตรเดี๋ยวเด้อ <laughs> ข้อยเว้าผิดหรือเปล่า
มีรูปเบิ่งบ่
ฮะ
มีรูปถ่ายไว้บ่
มันมันบ่สองเมตรดอกมัน มันสิส่ำใดอะ เออๆๆแม่นอยู่ดอกข้อยเว้าผิด
หน้าต่างนี่ซ้ำนี่บ่นี่ ที่มันตึกนี่แหละ
เดี๋ยวเด้อ
ตึกตรงนั้น หน้าต่างแบบนั้นบ่
แม่นประมาณนั้นประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้นใส่รุ่นเมตรห้าสิบใส่ได้
แม่นบ่
รุ่นนี้ใส่ได้ ถ้าพี่บ่ค่อยมีเวลา พี่ใส่รุ่นนี้ได้ก็ได้ถ้าแม่นบ่ได้พี่ก็มาเปลี่ยนเพราะผมให้เปลี่ยนได้อยู่แล้ว
คัน คันแม่นสั่งไว้ก็สิก็สิเป็นพี่ชายอะนะมาเอา
ได้ครับไผมาเอาก็ได้
แม่นบ่ อันนี้ก็คือคือกรองแสงแม่นบ่
แม่นครับ แต่ตัวนี้ผานจะเงาซื่อ
แม่นบ่
พื้นผาหลังมันก็คือกัน
หรือสิเอาไปเลยอันนี้มันเซ็ตเท่าใดนี่
พี่จะใส่ผาสองผืนบ่
แม่นเป็นสองผืน
มันตกเส้นละแปดร้อยห้าสิบ ส่วนของพี่ว่ากว้างสองเมตรสิบผมจะได้เพื่อร่างให้เอาตั้งสองเมตรห้าสิบให้
อาๆ อาๆๆ
เพราะว่าต้องเพื่อร่างไปอีก แต่ใส่รุ่นนี้มันก็ตกแปดร้อยห้าสิบต่อชุด
เดี๋ยวเด้อมันมันมันสิ ประมาณ แคบกว่านี้นิดหนึ่งล่ะ
ประมาณไหน
มันสิประมาณนี้โอ๊ยเนาะข้อยก็บ่ได้วัดมา ตั้งใจเรียนมาโลด
ถ้าตัวนี้สองเมตรยี่สิบ
พี่น้องนะครับก็ เดี๋ยวๆเดี๋ยวจั่งสิโทรมาบอกสีเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอาสีใด เดี๋ยวลองเอาไปห้อยใส่หน้าบ้านเบิ่งก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณกำลังใจจากทุกหม่องทุกบอนนะครับขอบคุณ เอ่อจังใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้บักหลาในเด้อนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ